น้ำพระทัยอันยิ่งใหญ่สมเด็จเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาไหลรินสู่ผู้ก้าวพลาดในชีวิตผ่านโครงการกำลังใจสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชราชธิดาพระราชธิดาองค์ใหญ่ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบมีพระปณิธานในการสืบสานและต่อยอดกิจการที่จะขจัดทุกข์บำรุงสุขแก่ปวงประชาราษฎร์ตามรอยพระราชบิดาทรงใช้ความรู้ความสามารถด้านกฎหมายที่ทรงเชี่ยวชาญก่อให้เกิดประโยชน์แก่สังคมไทยมานานนับสิบปี โครงการกำลังใจในพระดำริพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาโครงการสำคัญที่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชราชธิดาทรงใช้หลักการทางกฎหมายอและหลักมนุษยธรรมในการให้ความช่วยเหลือผู้ที่ด้อยโอกาสทางสังคมผู้ต้องขังที่ก้าวพลาดได้มีโอกาสกลับมาดำเนินชีวิตเป็นคนดีของสังคมซึ่งปีนี้ครบรอบปีที่สิบสี่ของการก่อตั้งโครงการ จากจุดเริ่มต้นในความสนพระทัยด้านกฎหมายและกระบวนการยุติธรรมที่เกี่ยวเนื่องกับสิทธิมนุษยชนสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชราชธิดาได้ทรงศึกษานิติศาสตร์เช่นเดียวกับพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิบรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระอัยกาและได้เสด็จทัณฑสถานหญิงกลางเพื่อเยี่ยมเยือนและพระราชทานสิ่งงอของแก่ผู้ต้องขังและเด็กติดผู้ต้องครั้งแรกเมื่อทรงได้สัมผัสกับชีวิตผู้ต้องขังหญิงที่ขาดโอกาสขาดความอบอุ่นในครอบครัวและสัมผัสกับเด็กที่เกิด จากครรภ์ผู้ต้องขังหญิงในเรือนจำซึ่งเป็นผู้บริสุทธิ์จึงเป็นแรงบันดาลพระทัยให้มีพระปณิธานแน่วแน่ที่จะพระราชทานความช่วยเหลือและกำลังใจให้แก่บุคคลเหล่านี้เมื่อสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกและเนติบัณฑิตไทยมีพระดำริให้ก่อตั้งโครงการกำลังใจในพระดำริขึ้นโดยพระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์ สามร้อย ศูนย์ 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 บาทเป็นทุนตั้งต้นเพื่อจะได้ช่วยเหลือและเป็นกำลังใจแก่ผู้ก้าวพลาดได้มีโอกาสกลับมาดำเนินชีวิตเป็นคนดีของสังคมโดยมีเป้าหมายในการดำเนินกิจกรรมเสริมที่ไม่ซ้ำซ้อนกับสิ่งที่ภาครัฐดำเนินการอยู่แล้วและมีกลุ่มเป้าหมายเป็นผู้ต้องขังหญิงเด็กติดผู้ต้องขังเด็กและเยาวชนที่กระทำผิดจนกระทั่งวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ได้มีพิธีเปิดโครงการณทัณฑสถานหญิงกลางนับเป็นจุดเริ่มต้นของโครงการกำลังใจโครงการกำลังใจได้นำแนวพระดำริที่มุ่งสร้างให้เรือนจำกลายเป็นสถาบันทางสังคมเสมือนพื้นที่แลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์การทำกิจกรรมโดยนำภาคประชาสังคมผู้ทรงคุณวุฒิผู้มีประสบการณ์เข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนจัดกิจกรรมเสริมกำลังใจมอบความเอื้ออาทรแก่ผู้พลั้งพลาดในเรือนจำให้ระยะเวลาที่ถูกจองจำเป็นช่วงเวลาแห่งการทบทวนไตร่ตรองพิจารณาตนเองสร้างพลังบวกในการมองคุณค่าในตนเอง ควบคู่ไปกับการพัฒนาระบบการให้บริการในเรือนจำเพื่อให้ผู้ที่ก้าวผิดไม่กลับไปกระทำผิดซ้ำและกลับมาเป็นคนดีสร้างสรรค์สังคมไทยต่อไป และเสริมสร้างให้คนในสังคมไทยมีน้ำใจเอื้อทอนต่อกันทั้งนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริมหาวชราชธิดาทรงให้มีการพัฒนาทักษะความรู้และวิชาชีพให้ผู้ต้องขังเพื่อนำไปเป็นทางเลือกในการประกอบอาชีพนับเป็นการเตรียมความพร้อมให้ผู้ต้องขังในการกลับคืนสู่สังคมและใช้ชีวิตอย่างปกติสุขและที่สำคัญช่วยลดปัญหาการกระทำผิดซ้ำอีกด้วย แนวคิดการพึ่งพาตนเองที่ดีที่สุดคือการให้อาชีพการฝึกทักษะวิชาชีพต่างๆซึ่งเป็นการดำเนินชีวิตอย่างปกติสุขและมีความยั่งยืนส่งผลให้ลดจำนวนผู้ต้องขังที่กระทำผิดซ้ำโดยตลอดระยะเวลา สิบสี่ ปีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาได้ทรงงานผ่านโครงการกำลังใจในการช่วยยอเหลือคนที่อยู่ในมุมมืดของสังคมไทยที่ไม่มีคนแลเห็นได้มีโอกาสในชีวิตทรงเป็นแสงส่องทางให้แก่คนที่หลงผิดได้กลับมาสู่สังคมสร้างสังคมไทยให้เข้มแข็งและปลุกจิตสำนึกในการให้โอกาสและเอื้ออาทรต่อกัน